สรุป STIFIn เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้จักตัวตนของเราอย่างลึกซึ้ง ผ่านการวัดระบบสมองที่ใช้งานหลัก ซึ่งแบ่งมนุษย์ออกเป็น 5 ประเภทพื้นฐาน ได้แก่ Sensing เน้นความรู้สึกทางประสาทสัมผัส Thinking เน้นการคิดวิเคราะห์ Intuiting เน้นจินตนาการและวิสัยทัศน์ Feeling เน้นความรู้สึกและความสัมพันธ์ Instinct ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ แต่ละประเภทยังแยกย่อยเป็น introvert และ extrovert เพื่อให้เข้าใจรูปแบบการแสดงออกของเรา STIN ช่วยอะไรเราได้ รู้วิธีเรียนรู้ที่เหมาะกับตัวเอง เลือกงานที่ตรงกับธรรมชาติ เข้าใจวิธีสื่อสารกับคนรอบข้าง พัฒนาและเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ชีวิตเดินหน้าได้เร็วขึ้นในทุกด้าน การเงิน ความสัมพันธ์ การงาน และจิตวิญญาณ ตัวอย่างบุคคลและผลลัพธ์ 1. สุริยา Sensing Introvert SI เป็นคนมีระบบ รักความเรียบร้อย ทำงานซ้ำๆได้ดี ผลลัพธ์ พอรู้ว่าตัวเองเป็น SI ก็เลิกฝืนทำงานที่ต้องคิดนอกกรอบเยอะๆ แล้วหันมาเลือกงานที่มีแบบแผน ทำให้ชีวิตมั่นคงและเติบโตเร็วขึ้น 2. นูริมะ Intuiting Introvert II มีจินตนาการสูง ชอบคิดลึก ชอบสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ ผลลัพธ์ หลังรู้ว่าเป็น II ก็หันไปทำงานสายวิจัย หรือสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ แทนที่จะทำงานรูทีนทำให้รู้สึกเติมเต็ม และมีพลังในการสร้างผลงาน 3. มูอิมมะ อิน เป็นนักวางแผนโดยธรรมชาติ มีความเป็นผู้นำและยืดหยุ่น ผลลัพธ์ เมื่อรู้ว่าตัวเองคืออิน ก็เริ่มโฟกัสที่การบริหารจัดการและสร้างทีม อย่างมั่นคง ไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะจุดแข็งคือการพาทุกคนไปข้างหน้าอย่างมั่นคง 4. มัตริยะ TE เด็ดขาด ใช้เหตุผล ตัดสินใจเร็ว ผลลัพธ์ พอเข้าใจตัวเองผ่าน STIN ก็เริ่มใช้ความสามารถในการวางระบบ และบริหารจัดการงานได้เต็มที่ จนสามารถสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพสูง 5. มะรออี ฟี เป็นคนมีเสน่ห์ เข้ากับคนง่าย ชอบช่วยเหลือและสร้างบรรยากาศดีๆ รอบตัว ผลลัพธ์ หลังจากรู้ว่าตัวเองคือ FE ก็เริ่มหันไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการ การพูดในที่สาธารณะ หรือการสร้างเครือข่าย สื่อสารเก่งขึ้น เข้าใจอารมณ์คนรอบข้างดีขึ้น และกลายเป็นที่รักในองค์กร 6. อับดุลมุมิน Feeling Introvert FI เป็นคนอ่อนไหว ลึกซึ้ง ชอบช่วยเหลือแต่ไม่ชอบเปิดเผย ผลลัพธ์ เมื่อรู้ว่าเป็น FI ก็เริ่มเข้าใจว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องพยายามเข้าสังคมตลอดเวลา จึงเริ่มเลือกเส้นทางที่ได้ดูแลผู้คนแบบใกล้ชิด เช่น งานให้คำปรึกษา หรืองานดูแลสุขภาพจิต ทำให้สามารถส่งพลังบวกให้คนอื่นได้โดยไม่ต้องฝืนธรรมชาติของตัวเอง 7. มุซิน Feeling Extrovert FE อีกรูปแบบหนึ่งของ FE กระตือรือร้น ชอบสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ผลลัพธ์ พอรู้จักตัวเอง ก็เริ่มจัดเวทีแบ่งปัน สอนคนผ่านประสบการณ์ชีวิต หรือสร้างคอนเทนต์ให้กำลังใจคนทำให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีพลังและรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองได้ดี สรุป STIN คือเปตาชีวิต เมื่อคุณรู้ว่าคุณคือใคร ทุกการตัดสินใจจะง่ายขึ้น ทุกความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น ทุกเป้าหมายจะใกล้ขึ้น เพราะคุณกำลังเดินในเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตย่ำอยู่กับที่ เพราะไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร STIN ไม่ใช่แค่การทดสอบ แต่มันคือแผนที่ชีวิต